ลิลลี่กระต่ายตัวน้อย ฝึกแต่งตัวเองให้พร้อม เช้าวันนี้ แสงแดดส่องจ้า เข้าทางหน้าต่างแต่ลิลลี่กระต่ายน้อย ยังนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ จนกระทั่ง แย่แล้ว ลิลลี่ตื่นสายแล้ว ต้องรีบไปโรงเรียนป่า ลิลลี่รีบกระโดดลงจากเตียง ชุดไหนดีนะ เธอคว้าเสื้อสีเขียวมาคู่กับกางเกงสีม่วงลายดอกไม้ มันดูไม่เข้ากันเลย เธอรู้สึกสับสนไปหมด ทันใดนั้น ฮู้ฮู้ เสียงทักทายดังขึ้นครูปัญญานกฮูก ผู้ใจดีประจำโรงเรียนป่าบินมาเกาะ ขอบหน้าต่าง ลิลลี่เอ๋ยไม่ต้องกังวล ลองทำตามลำดับง่ายๆสิ ครูปัญญาบอกว่า ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่เสื้อ ลิลลี่ลองทำตามเธอ ดึงเสื้อยืดสีเหลืองสดใสผ่านศีรษะ แล้วแขนทั้งสองข้างก็โผล่ออกมา สำเร็จง่ายนิดเดียวเอง ขั้นตอนที่สอง ใส่กางเกง ลิลลี่เลือกกางเกงขาสั้นสีฟ้าลายจุดน่ารัก เธอค่อยๆสวมขาเข้าไปทีละข้าง แล้วดึงขึ้นมาถึง เอวพอดี ขั้นตอนสุดท้าย สวมรองเท้า ลิลลี่หยิบรองเท้าผ้าใบสีชมพูคู่โปรด เธอสอดเท้าเข้าไปแล้ว รัดสายให้แน่น ติ๊กตอก เรียบร้อยแล้วค่ะ ลิลลี่กล่าวขอบคุณครู แล้วรีบวิ่งไปโรงเรียน ระหว่างทางเธอต้องข้ามลำธารเล็กๆ เธอเหยียบก้อนหินอย่างมั่นใจไม่ลื่นเลย เพราะรองเท้าของเธอสวมใส่พอดีและแน่นหนา ลิลลี่ไปเจอกับเพื่อนเต่าป้อมที่กำลังพยายามใส่หมวกใบใหญ่บนกระดองตัวเอง ฮึบฮึบ ลิลลี่หัวเราะเบาๆ ให้ฉันช่วยนะเต่าป้อม เธอช่วยเพื่อนใส่หมวกอย่างถูกต้อง เมื่อไปถึงโรงเรียนเพื่อนๆสัตว์ตัวอื่นๆ ก็โบกมือให้ ว้าวลิลลี่ วันนี้แต่งตัวเองมาโรงเรียนได้แล้ว เก่งจังเลย ทุกคนต่างชื่นชม ลิลลี่รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก เธอคิดในใจว่าการแต่งตัวด้วยตัวเอง ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด นี่นา ฉันสัญญาค่ะ ต่อไปนี้จะแต่งตัวตามลำดับให้พร้อมทุกเช้าเลย ลิลลี่ยิ้มรับแสงอาทิตย์ ยามเช้าอันอบอุ่น